สวัสดีค่ะทุกคนเมื่อมีผลิตภัณฑ์ของ Nuxe ออกมาใหม่ล่าสุดของล่าสุดนะคะ เรียกได้ว่าออกมาเมื่อไม่นานนี้เองค่ะ น่าจะราวๆประมาณไม่ถึงเดือนนะคะ ของเดือนประมาณกลางๆเดือนมิถุนาสองพันยี่สิบสี่ นั่นเองค่ะ แล้วก็พอปูเห็นตัวนี้ออกมานะคะ ก็คือเห็นในโฆษณาทีวีนั่นเองค่ะ แล้วก็ตั้งใจอยู่แล้วว่าจะซื้อน้ำมันของ Nuxe ตัวนี้นะคะ oil ของ Nuxe ตัวนี้มาใช้อยู่แล้ว เพราะว่าปูก็ใช้มาอย่างต่อเนื่องนะคะ ในตัวที่เป็นตัวต้นฉบับของเขานะคะ แล้วก็เป็นตัว best seller ของแบรนด์เลย แล้วพอเห็นโฆษณาในทางทีวีเนี่ยนะคะ ว่ามีตัวนี้ออกมาปูก็รีบจับจ้องมาเลยค่ะ เพราะว่ารู้สึกว่ามันจะต้องมีความหอมละมุนแน่นอน แล้วก็บวกกับสีที่มีความสะกดนะคะว่าสีของเขาเนี่ยมีความละมุนมากๆเลย เพราะว่าเขามาในเวอร์ชั่นที่เป็นสีทองชมพูนั่นเองค่ะ เดี๋ยวปูจะมาพูดในภาพรวมนะคะ เพราะว่าปูเคยรีวิวไปแล้วทั้งตัวที่เป็นต้นฉบับเอง แล้วก็ตัวที่เป็น shimmer สีทองเอง เพราะว่าปูก็ได้ใช้มาประมาณพักใหญ่ๆแล้ว แล้วก็เคยรีวิวไปนานมากแล้วนั่นเองค่ะ ก็เลยจะมาพูดรีวิวในภาพรวมนะคะ เพราะว่า oil ตัวนี้นะคะ ก็เป็น oil ดังของแบรนด์ แล้วก็เป็นตัวเด่นของแบรนด์กันเลยทีเดียวค่ะ แล้วก็มีน้ำมันสกัดจากพืชธรรมชาติเนี่ยตั้งเจ็ดชนิดเลย เรียกได้ว่าบำรุงผิวบำรุงทั้งสามส่วนกันเลย ตั้งแต่เส้นผมนะคะบำรุงผมด้วยบำรุงผิวหน้าด้วยก็คือใช้เป็น face oil แล้วก็บำรุงผิวไปด้วยนั่นค่ะ ช่วยให้ผิวเนี่ยมีความนุ่มชุ่มชื้นละมุน แล้วก็ตัวนี้นะคะ มีความหอมละมุนเรียกได้ว่ากลิ่นนี่มีความแบบว่าสะกดไปเลยค่ะ คือแบบมีความหอมละมุนแล้วก็หอมติดผิวดีมากๆเลย ก็เดี๋ยวปูจะมาเล่าให้ฟังในรายละเอียดค่ะ ให้ดูสีกันไปก่อนเลยค่ะ แล้วก็ตัวนี้นะคะก็คือถ้าใครที่เป็นสายสกินแคร์เนี่ยต้องอาจจะเคยได้ใช้ที่เป็นตัวต้นฉบับมาแล้วนะคะ เพราะว่าปูก็เคยใช้ตัวต้นฉบับมาแล้วประมาณ สองถึงสาม ขวดแล้วนะคะ แล้วก็ชอบมากๆเลยตัวต้นฉบับ แล้วก็เคยใช้ตัวที่เป็น shimmer สีทองเนี่ยมาหนนึงนะคะ แต่ว่าตัวนั้นก็รู้สึกเฉยๆ แต่ว่าพอมาได้ใช้ตัวที่เป็นเวอร์ชั่นสีทองอมชมพูเนี่ยนะคะ หรือว่ามาในเวอร์ชัน rose gold เนี่ยนะคะ รู้สึกว่าประทับใจเป็นครั้งแรกมากๆเลยค่ะ เรียกได้ว่าเป็น first impression เลย เพราะว่าในเนื้อ oil เนี่ยมีความนุ่มละมุน แล้วก็มีความที่แบบหอมติดผิว แล้วก็เป็นกลิ่นแบบหอม floral ที่เป็นแบบว่าออกมีความเป็นดอกไม้อ่อนๆปนๆ คือแบบมันหอมละมุนมากๆ เพราะว่าปูเป็นคนที่ติดในกลิ่นนะคะ ก็คือเป็นความชอบในเรื่องของน้ำหอมอยู่มากๆอยู่แล้ว พอมาเจอตัวที่เป็น floral ของตัวนี้ของ Nuxe นะคะ ก็มีความที่แบบประทับใจมากๆเลย แล้วก็เนื้อ oil ก็ดีมากๆเลยค่ะ ก็เดี๋ยวจะมาพูดถึงในรายละเอียดเล็กๆน้อยๆคร่าวๆให้ฟังนะคะ แล้วก็ชื่อเต็มของเขาเนี่ยคือก็ยังอยู่ในลายที่เป็นลายของ Prodigious อยู่ค่ะ แต่ว่ามาในลายที่เป็นสีทองอมชมพูนั่นเองค่ะ Nuxe huile prodigieuse Or Florale multi purpose dry oil ก็เป็นมาในเวอร์ชั่นสีทองนะคะ แล้วก็เป็นตัวใหม่ล่าสุด สองพันยี่สิบสี่ ของในลาย Prodigious ของ Nuxe นั่นเองค่ะ แล้วก็มีความหอมละมุนมากๆเลย แล้วก็เป็นสูตรวีแกนนะคะ ผสมส่วนธรรมชาติเนี่ยที่เป็นสารสกัดจากธรรมชาติเนี่ยถึง เก้าสิ สิบหกเปอร์เซ็นต์ แล้วก็มีน้ำมันสกัดจากพืชธรรมชาติเนี่ยถึง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็มีทั้งหมด เจ็ด ชนิดนะคะ ที่เป็นน้ำมันสกัดจากพืชธรรมชาติ เพราะว่า Nuxe เนี่ยเขาจะมีปรัชญาแบบ French Beauty ก็คือสวยธรรมชาติด้วยธรรมชาตินั่นเองค่ะ ที่เป็นชื่อ Or Floral เนี่ยก็คือ Or ในภาษาฝรั่งเศสเนี่ยนะคะ ก็คือแปลว่าสีทองนั่นเองค่ะ ส่วน Floral เนี่ยก็คือเป็นกลิ่นหอมของดอกไม้ที่มีความแบบหอมของดอกไม้ที่มีความละมุนหอมๆอะไรประมาณนี้ค่ะ เรียกได้ว่ากลิ่นเนี่ยมีความประทับใจสาวกน้ำหอมเลยค่ะ เพราะว่าปูก็ชอบในกลิ่นที่มีความหอมอยู่แล้ว พอมาได้ใช้ oil ตัวใหม่ล่าสุดของ Nuxe ตัวนี้นะคะ ก็คือแบบมีความแบบฟินมากๆเลยค่ะ คือทาทั้งผม ทาทั้งผิวนะคะ แล้วก็เป็นอะไรที่หอมติดผิวดีมากๆเลย แล้วก็เดี๋ยวปูจะไปสวอชนะคะ ในกลางแสงแดดให้ดูเพื่อจะได้เห็นถึงความสะท้อนแสงกับผิวให้ดูค่ะ เพราะว่าจะได้เห็นกันสดๆจะๆกันไปเลยนะคะ ว่าเมื่อเวลาที่เราทากับผิวกับที่เวลาเราเล่นกับแสงแดดที่เป็นธรรมชาติแล้วเนี่ย เราจะมีความเป็นสะท้อนกับผิวนั่นเองค่ะ คือออยมันก็จะทำให้ผิวของเราเนี่ยมีความวาวๆนะคะ มีความ glow glow นั่นเองค่ะ เพราะว่าในช่วงหน้าร้อนเนี่ยคือเราก็สามารถใส่แขนสั้นใส่ขาสั้นออกไปเดินข้างนอกได้ เราไม่ต้องห่อตัวออกไปในเหมือนในฤดูหนาวใช่ไหมคะ พอได้ทาออยตัวนี้นะคะ คือมีความเป็นแบบว่า glow glow วาวๆที่ผิวดีมากๆ แล้วก็มีความหอมติดผิวดีมากๆเลยค่ะ มาพูดถึงน้ำมันสกัดจากพืชธรรมชาติทั้ง เจ็ด ชนิดกันก่อนค่ะ ก็เป็นส่วนผสมน้ำมันจากพืชธรรมชาติเนี่ย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ อันที่หนึ่งก็คือน้ำมันซึบากิ อันที่สองก็คืออาร์แกน อันที่สามก็คือแมคคาเดเมีย อันที่สี่ก็คือฮาเซลนัท อันที่ห้าก็คือโบรัส อันที่หกก็คือ sweet almond แล้วก็อันที่เจ็ดก็คือ camellia oil นั่นเองค่ะ ในส่วนของสนนราคานะคะ ขวดนี้ก็อยู่ในปริมาณที่ ห้าสิบมิลลิลิตร ในราคาประมาณ สิบแปด ยูโร ถ้าคิดเป็นเงินไทยก็ประมาณ หกร้อยหกสิบ บาท แล้วก็เป็นตัวใหม่ล่าสุดของนุนะคะ ซึ่งเรียกได้ว่าถ้าใครอยู่ในฝรั่งเศสเนี่ยก็หาซื้อได้ในร้านขายยานั่นเองค่ะ แล้วก็ใช้ได้ถึง สาม ส่วนของร่างกายนะคะ ช่วยบำรุงเส้นผมนะคะ ไม่ให้ผมเนี่ยมีความชี้ฟู แล้วก็เป็นการช่วยให้ผมเนี่ยมีความนุ่มนะคะ แล้วก็หอมด้วยนั่นเองค่ะ แล้วก็ใช้เป็น face oil นะคะ ใช้บำรุงผิวหน้านั่นเองค่ะ แล้วก็ใช้บำรุงผิวกาย แล้วก็ใครที่แบบว่ากลัวจะผิวมันจะมันเพิ่มไหมอะไรเงี้ยนะคะ ก็ไม่มันเพิ่มค่ะ เพราะว่าเขาซึมเร็วแล้วก็เขาเป็น dry oil นั่นเองค่ะ ก็เดี๋ยวปูจะมาสวอตให้ดูนะคะ ทั้งตอนนี้นะคะ แล้วก็จะไปให้ดูที่สวอตที่กลางแจ้งกันเลยค่ะ โอเคค่ะ ปูก็จะมาหยดให้ดูนะคะ ว่าเวลาที่เขาอยู่กับผิวเรานะคะ เดี๋ยวปูจะไปสวอตกลางแสงแดดให้ดูอีกทีค่ะ เนี่ยเวลาที่เราหยดลงบนผิวนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้เลย จะมีความเป็นสีชมพูเรื่อๆนะคะ และเดี๋ยวเราจะเห็นถึงความฉ่ำ glow ของผิวมากขึ้นเมื่อเวลาที่เราไปเล่นแสงอยู่ที่ท่ามกลางแสงแดดนั่นเองค่ะ ก็จะเป็นอะไรที่ทำให้ผิวของเราเนี่ยมีความฉ่ำวาว glow glow ไปด้วยนั่นเองค่ะ แล้วก็หอมติดผิวไปด้วย เนี่ยค่ะ ก็จะเป็นแบบนี้เลย โอเค ไปดูกันเลยค่ะว่าเวลาที่ผิวของเรานะคะ ได้ทาเจ้า oil ตัวนี้นะคะ จะมีความเล่นแสงยังไงบ้างค่ะ มาค่ะ มา swatch ท่ามกลางแสงแดดกันไปเลยค่ะ อันนี้ก็เป็นแสงแดดเปรี้ยงๆเลยนะคะ แล้วก็บรรยากาศธรรมชาตินั่นเองค่ะ ซึ่งถ้าใครที่มีโครงการว่าจะไปเที่ยวทะเลในซัมเมอร์นี้นะคะ ก็ถ้าทา oil ตัวนี้ไปนะคะ ผิวก็จะมีความเล่นแสงสะท้อนแสง ไปในยามที่เวลาที่เราทาไปนอนอาบแดดอะไรประมาณนี้เลยค่ะ ก็เรียกได้ว่าคือมันจะผิวเราก็จะฉ่ำวาวฉ่ำ glow นั่นเองค่ะ สะท้อนแสงวิบวับวิบวับกันไปเลย แล้วก็มีความหอมของ floral นั่นเองค่ะ ก็ได้เห็นถึงความ glow ของผิวกันไปแล้วนะคะสำหรับที่เวลาที่เราทา oil ตัวนี้นะคะ ลงบนผิวของเราที่เป็นสีทองอมชมพูนั่นเองค่ะ จะเห็นได้ว่ามีความอมชมพูเบาๆนะคะแล้วก็มีความฉ่ำ glow ที่ผิวเมื่อเวลาผิวเนี่ยสะท้อนแสงแดดนั่นเองค่ะ ก็มีความที่ทำให้ผิวเนี่ยมีความได้เล่นแสงนะคะแล้วก็เป็นอะไรที่ทำให้ผิวเนี่ยมีความฉ่ำวาว glow glow แล้วก็รู้สึกว่าเออมันดีมากๆเลย เพราะว่าเราก็แบบรู้สึกผิวชุ่มชื้นด้วยนะคะแล้วก็มีความที่หอมที่ติดผิวด้วย แล้วก็ผิวเนี่ยมีความฉ่ำ glow นั่นเองค่ะ เพราะว่าทั้งหมดทั้งมวลนะคะ จากที่เขามีการทดสอบจากผู้ได้ใช้มาเนี่ยบอกว่าผิวเนี่ยมีความเรียบเนียนนะคะ แล้วก็ผิวเนี่ยมีความนุ่มชุ่มชื้น แล้วก็ผิวเนี่ยดุจซาตินกันไปเลยค่ะ เรียกได้ว่าผิวเนี่ยมีความนุ่มไปด้วย แล้วก็หอมไปด้วยนั่นเองค่ะ ก็สำหรับใครที่เป็นสาวกสกินแคร์นะคะ Nuxe ตัวนี้นะคะที่เป็นเวอร์ชั่นสีทองอมชมพูเนี่ยที่เป็นในลาย Prodigious เนี่ยต้องมีความได้ลองกันเลยค่ะ ก็ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะคะ แล้วก็ไว้เจอกันใหม่คลิปต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ